นะครับ ช่องเกษตรอารมณ์ดีนะครับ วันนี้เราจะมาทำข้าวเหนียวทุเรียนนะครับ เดี๋ยวเราไปหาวัตถุดิบกันนะครับ มาเลย ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปหาวัตถุดิบกันปึ๊บเดี๋ยวเราจะไปหาใบเตยก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวเราใช้น้ำกะทินะครับคั้นกับเตยนะครับ ไม่ใช่น้ำกะทินะครับต้มนะครับแล้วใบเตยเข้าไปใส่ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปเอาใบเตยนะครับ ในสวนนะครับโอ้ยลื่นหน่อยนะครับ วันนี้เมื่อวานฝนตกนะครับ เมื่อเช้าก็มีตกบ้างนะครับ เมื่อวานฝนตกทั้งวันเลยนะครับ อยู่ในสวนนะครับ ตอนนี้ต้องค่อยๆเดินไปเดี๋ยวไปเอาใบเตยสัก2ใบนะครับ จริงๆที่สวนก็ปลูกไว้แล้วนะครับ เมื่อวานเพิ่งจะลงไปเองนะครับ แต่ว่ามาเอาตรงนี้ดีกว่า ไปทักทายอาด้วย มาเอาใบเตยนะครับ ที่สวนบ้านอานะครับ ก็เดินเข้าไปไกลเหมือนกันนะครับ 200-300 เมตรนะครับ จากถนนมาแล้วนี่บ้าน100 ปีแล้วนะครับนี่อ้าวอาสวัสดีครับนะครับมาแล้วเดี๋ยวไปเอาใบเตยอันนี้เดี๋ยวทำขนมแม่มองหน้าทักทายกันหน่อยเร็ว
เทใส่ฝาอย่าดื่มง่าย
ได้แล้ว ไปตัดใบเตยแล้ว ได้มาแล้ว ได้มาแล้วนะครับใบเตย โอ๊ย ลื่น ลื่นหน่อยนะครับ ตรงนี้มันฝนตกเมื่อวาน ตรงคัน ทางคันคู ทางคันนะครับ มันจะเป็นดินเหนียวไง แล้วโดนน้ำมันจะลื่นมาก ต้องระมัดระวังในการเดิน เคยลงไปแล้วนะครับ ลื่นนะครับ ทั้งตัว <laughs> ลื่นจริงๆ เป็นดินเหนียว รองเท้าเอาไม่อยู่นะ ถ้าเข้าไปในสวนต้องเดิน ต้องใช้บูท ไม่งั้นมันลื่น ลื่น โอ้ ลื่น ลื่นนะ เห็นไหม เอ้ย โอ้ย เดี๋ยวไปเอาทุเรียนกัน เดี๋ยวมีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนี่ มีใบเตย มีน้ำกะทิ เดี๋ยวไปเอาทุเรียนก่อน นี่ หม้อ อันนี้มีเห็ดด้วย วันนี้จะเอาทำเห็ดนะครับ ทอดนะครับ ทอดไอ้ชุบแป้งทอด อ้าว แล้วไหนบอกว่าจะไปเอาทุเรียนวะ ลืม ทุเรียนอยู่ไหน นู่นไงเจอแล้ว เหม็นจ้ะ กลิ่นหึงในรถเลย นี่ออกมา อึ๊บ อึ๊บ ตามละ ตกรถก่อน นี่ได้ทุเรียนมาแล้ว เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนเนาะ